ใครแกล้งลูก ต้ม ต้มครับ จมลืมตาหน่อยลูก เอ้า พ่อตังก็มามั่ง ต้ม ต้มครับ โอ้ยหลับตา เอ้า พ่อตังมาแย่งซีน เออตบทีอย่ามายุ่ง พี่กำลังจะ อยู่ในคลิป เออ กำลังออกคลิปอยู่ มายุ่งทำไม ใช่ไหม อืม พี่เลยสั่งสอนน้องไปทีหนึ่ง <laughs> จะให้ดู มี คนแอบกินข้าวอีกหนึ่งอัตราโน่น โน่น เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ไปดึงลาก ดูเขานะ เนี่ย ดูเขา แอบกินข้าว แบบนี้ทุกคืน นะ นั่นเห็นไหม เก่งมากๆเขาอ่ะ นั่นน่ะ กินได้ทั้งวันทั้งคืน ข้าวสวยอ่ะ อย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย ใครจะทำอะไรไม่สนใจหรอก กินอย่างเดียวเนี่ย พยายาม ความพยายามของเขาอ่ะ เห็นไหม เห็นไหม เก่งมากๆ เห็นไหม เก่งจริงๆ ทุกคืนเลยค่ะ แบบนี้ทุกคืนเลย สองมือเกาะเลย <laughs> สวยเอ้ยลูก อิ่มเถอะลูกเอ้ย กินเยอะๆแล้วลูก อ่ะนี่ก็ อ่ะ ข้าวต้ม ข้าวต้มก็ลุ้น ลุ้น ลุ้นกล้องแม่ แม่ยกกล้องขึ้นสูง ตัง <laughs> ดูข้าวสวย ฉลาดมากเลยนะคะ ดูความฉลาดของข้าวสวยนะ สุดยอดเลยนะ เอาข้าวต้มไปแล้ว ข้าวต้มลงไปแล้ว ข้าวต้มบอกรำคาญแม่ละ ดูดูเขาเลย <laughs> อืม อ่ะ เอา เอามาอีก ยังไม่อิ่ม ยัง ยัง ยังไม่อิ่ม เอาต่อ เออ กินต่อ โอ้ยเนาะ ลูกสาวอีแม่ อืม สองมือเกาะเลยนะคะ ดูเขาทำ มาดู ขาหลัง สุดยอดข้าวสวยเนี่ย เก่งมากๆ เนี่ยค่ะ ดูเอานะ <laughs> ดูเอานะ เอาตังค์ อิ่มยัง อิ่มแล้วละมั้ง ยัง ยังไม่อิ่ม อิ่มยังลูก อิ่มยังคะ มาละมาละมาละ เห็นข้าวเหนียวข้าวปั้นมา เห็นข้าวเหนียวข้าวปั้นเดินมาลุกมาละ ข้าวตังทำไมลูก ต้ม <laughs> จมเอ้ย <laughs> อิ่มแล้วใช่ไหม ฮะดูจมูกสิเนี่ยสีชมพูเลยอิ่มแล้วใช่ไหมลูก สวยไงไงหน้ามาสิ อิ่มแล้วใช่ไหม โอ้ยคนเก่งของแม่ลูก เก่งมากๆเลย โอ้ยข้าวตังจะเดินสวนหน้าแม่ทำไมอะลูก <laughs> เดินผ่านหน้าแม่ ก็สวยก็สวยอย่านะลูก <laughs> ก็สวยก็สวย <laughs> ไม่ได้นะลูก เล่นกับน้องดีๆลูกไม่ต้องตบน้อง <laughs> เจ้าแม่มือตบ อยากมาเล่นกับน้องไงฮะ เอออยากมาเล่นกับน้องก็ต้องเล่นด้วยกันสิลูก ข้าวเม่าโดนตบลงมา ใครแกล้งลูกหืมใครแกล้งหนู อยู่กับแม่ไปลูกปะ แม่นะคะ สามสีเดินผ่านแล้วแกล้งหนูเหรอลูกอืม สามสีเดินผ่านแล้วแกล้งหนูเหรอคะ อืม เก่งกับแม่นะ สามสีเดินผ่านแกล้งน้อง